สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ แล้ววันนี้ทุกท่านอยู่กับไอแลนด์ทัติชาสำหรับในคลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูฟังก์ชันลับเพิ่มเติมในแอป Streaming ซึ่งปกติแล้วนะคะในช่วงปีที่แล้วเนี่ยเป็นช่วงที่อาจจะมีโควิด สิบเก้า นู่นนี่นั่นแต่ตัวเองเนี่ยก็ยังคงต้องเดินทางนะคะยังต้องไปหาแม่ที่ต่างจังหวัดนะคะก็เรียกได้ว่าเดินทางอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็มีงานเลี้ยงนู่นนี่นั่นนะคะที่เราจะต้องไปร่วมงานกับคนอื่นด้วยนะคะซึ่งแน่นอนว่าการเดินทางแบบนี้ทำให้ในวันที่จะต้องเทรดหรือว่าตลาดเซ็ตเปิดเนี่ยมันก็ไม่สะดวกสักเท่าไหร่นะคะที่จะหยิบโน้ตบุ๊กขึ้นมากางแล้วก็เปิดดูนะคะเราก็เลยคิดว่าโอเคเรามาใช้มือถือละกันนะแต่จริงๆแล้วนะคะเจ้าตัว Streaming เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ในโน้ตบุ๊กของเราก็ได้นะในคอมของเรานะคะหรือว่าจะเป็นในมือถือก็ได้แต่วันนี้ไอซ์จะพาเพื่อนๆมาดูในมือถือนะคะซึ่งแน่นอนเลยว่ามันง่ายมากนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆบอกว่าเป็นสาย Day Trade อาจจะเคยได้เห็นคลิปที่ไอซ์พาเพื่อนๆเนี่ยมาตั้งค่าหาหุ้นสแกนหุ้นเพื่อที่จะใช้ในการ day trade นะคะหรือว่าทำการบ้านก่อนที่วันตลาดเปิดเนี่ยเราจะมานั่งดูกันอีกทีนึงว่าเจ้าหุ้นตัวนั้นมันจะวิ่งหรือเปล่านะคะแต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูเพิ่มเติมว่าฟังก์ชันลับตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างใช้เวลาสั้นๆนิดเดียวค่ะเพื่อนๆแล้วก่อนที่เราจะไปดูนะคะอย่าลืมกดไลค์แชร์และก็ Subscribe ให้กับไอด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไอแลนด์แล้วก็ทีมงานของ Money Hero ค่ะถ้ากดเรียบร้อยแล้วนะคะตามไอมาดูเลยว่าฟังก์ชันนี้มันทำอะไรได้บ้างมาเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเพื่อนๆให้เราเข้ามาที่แอป Streaming ของเราแล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยค่ะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆจะเห็นนะคะบริเวณหน้าจอเนี่ยปกติแล้วเขาก็จะมีให้ดูอยู่แล้วนะคะ ticker นะคะหรือว่าจะเป็นตัว Top Gainer นะคะ Top Volume อะไรพวกนี้ปกติเอก็ชอบดูอยู่แล้วแต่ว่ามันมีฟังก์ชันนี้เพื่อนๆลองดูขวามือด้านล่างนะคะขวามือที่หน้าจอของเราจะมีคำว่า My Menu คลิกเข้าไปเลยค่ะพอกดเข้าไปปุ๊บนะคะก็จะเป็นหน้าแบบนี้พอหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาเพื่อนๆดูนะ Option Information นะคะก็จะมี Option Starter ดี ซี เอ Order อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็กด View More พอกด View More นะคะให้ดูที่ช่องคำว่า Stock Screener ค่ะแล้วก็คลิกเข้าไปเลยพอเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะคุณจะเห็นว่า Quick Screener เนี่ยก็จะมีอะไรให้เราเลือกเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นปันผล Value Stock นะคะหรือว่าจะเป็นตัว consistent growth นะคะซึ่งเป็นหุ้นที่มีการเติบโตสูงอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มี Can Slim มี Market Winner เป็นหุ้นที่ชนะตลาดนะคะและก็ตัวนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูนะคะเริ่มจากอันแรกเลยละกันนะคะเป็น Dividend Play Dividend Play เนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่มีการจ่ายปันผลนะคะ พอเราคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นว่าเขามีการแสดงผลแล้วก็กำหนดในเรื่องของค่าต่างๆ เอาไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะ แต่ว่าตัวนี้จะมีการแสดงผลขึ้นมาที่ เจ็ด ตัว หุ้นมี เจ็ด ตัวด้วยกันนะคะ มี เอ็ม ซี เอส ลาลิน ยู ที พี พี ที แอล ซอส นะคะ เซเป้ แล้วก็ Auto อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะให้หน้านี้มีการแสดงผลหุ้นที่มากขึ้นนะคะ เราก็สามารถที่จะตั้งค่านะคะ เป็นของเราได้เอง นี่ อย่างตัวเนี้ยดูเลยนะคะว่าเราสามารถที่จะกดเข้าไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า dividend yield นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวเนี้ย ดี พี เอส growth นะคะ หรือว่าจะเป็นตัว ดี พี เอส positive ดี อี ratio ค่าตรงนี้เราสามารถที่จะตั้งค่าเองได้ทั้งหมดนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองกดให้ดูละกัน จริงๆ ไอ้มีการตั้งค่าไว้ก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้นะคะเราสามารถที่จะเพิ่มหรือว่าลดได้ อย่างสมมติเพื่อนๆบอกว่าเอาสัก สองเปอร์เซ็นต์ ละกัน เราก็กดเลขสองเข้าไปนะคะ พิมพ์เลขสองแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็กด save ได้เลย เขาก็จะเข้าไปอยู่ใน list ของเรานะคะ เวลามันเข้าไปอยู่ใน list ของเรามันจะไปอยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาย้อนกลับไปดูนะ พอเวลาที่เรากด save เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะเข้าไปที่คำว่า my screener ด้านบนตรงนี้ เนี่ยเราคลิกเข้ามาดูนะคะ ก็จะเห็นแล้วว่าเราตั้งค่าอะไรไว้บ้างไอตัว My Bullet High Volume เนี่ยเคยสอนเพื่อนๆตั้งค่าไปแล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นการคัดหุ้นที่ไอจะใช้ในการทำคลิปพวกแบบเปิดโผห้าหุ้นเด่นอะไรของไอพวกนี้แล้วก็มาวิเคราะห์กราฟอีกทีหนึ่งนะ วิธีการนะคะเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะว่าไอ้ทำยังไง ซึ่งสามารถจะย้อนกลับไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะอ่ะเราย้อนกลับมาดูนะคะที่ Quick Screener ของเรานะ เมื่อกี้เราพาไปดู Dividend Play ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นหุ้นปันผลเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูคำว่า Value Stock Value Stock เนี่ยก็สามารถที่จะตั้งค่ากำหนดกฎเกณฑ์อะไรของเราได้เองหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว พี อี พี บี วี นะคะ จะให้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ หรือว่าจะเป็นตัว Margin อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลือกเองได้นะคะ ด้วยการกดเข้าไปที่คำว่า edit ได้เลยนะคะเนี่ย พอเรากด edit นะคะ ตัวเนี้ย พี อี ratio จะอยู่ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบสอง เผื่อบางคนแบบว่าอยากจะหาหุ้นที่ พี อี ต่ำๆนะคะ ก็สามารถที่จะใช้กฎเกณฑ์ตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็กด save มันก็จะเข้าไปอยู่ใน My Screener ของเราเนาะ เนี่ยเลือกเองได้เลยนะคะ อ่า ทีนี้ตัวเนี้ย Value Stock ใช้ทำอะไรนะคะ ก็จะใช้ในการค้นหาหุ้นตามแนวทาง Value Investor แบบพื้นฐานนะคะ โดยคัดหุ้นที่มีราคาถูก มีความสามารถในการทำกำไรนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ก็จะขึ้นมาให้เราได้เลือกกันนะคะ สิบห้า ตัวนะ แล้วถ้าเกิดเราเข้าไปดูนะคะ ตัว consistent growth นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหุ้นที่ มีการเติบโตดีผลประกอบการดีมีอัตราในเรื่องของการเพิ่มขึ้นของกำไรสุทธิต่อหุ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ตรงนี้นักลงทุนทุกท่านเพื่อนๆทุกคนก็สามารถตั้งค่าได้เองเช่นเดียวกันค่ะอ่ะ อาร์ โอ อี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะ ก็ลองดูนะ ไปกด edit แล้วก็ลองเล่นดูได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกลัวว่าอ่าถ้าเรากด save ไปแล้วเนี่ย เจ้าค่าต่างๆที่มันเป็นค่าเริ่มต้นจะหายไปไหม ไม่ต้องกลัวนะคะ เขาจะไม่หายไป เขาจะอยู่ใน Quick Screener เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดเราตั้งค่าเรียบร้อยเนี่ย มันจะเข้าไปอยู่ใน My Screener ตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นมาเป็น list ให้กับเรา ส่วนตัวที่ไอใช้นะคะ ตัวที่ไอใช้ในการหาหุ้น Day Trade นะ เราเข้ามาดูที่ Quick Screener อีกรอบนึงก็จะอยู่ด้านล่างสุดเลย เพื่อนๆคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดก็จะเห็นคำว่า Bullish High Volume ซึ่งตรงนี้สามารถตั้งค่าได้เองนะคะ อย่างที่เขาให้มาเนี่ยจะมีทั้งหมด ยี่สิบ ตัว อ่า ยี่สิบหก ตัวขออภัยนะ ที่แสดงค่าในวันนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัว แต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ อย่างตัวเองเนี่ย ถ้าจะใช้ในการหาหุ้น Day Trade ไอจะเปลี่ยนตัวคำว่า percent change อะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จะมาไล่ดูตัวหน้ากราฟอีกทีหนึ่ง เห็นไหมว่าฟังก์ชันตัวนี้มันง่ายมาก อาร์ เอส ไอ อะไรพวกนี้ดูได้หมดเลยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองนำไปเล่นกันดูนะคะ มันง่ายมากจริงๆค่ะ ช่วยให้เราเนี่ยย่นระยะเวลาในการหาหุ้นได้เยอะมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ หากใครที่มีข้อสงสัยตรงไหนฟังแล้วยังงงๆนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยว่าจุดไหนที่ฟังแล้วไม่เคลียร์อะไรแบบนี้นะคะ จะได้เข้ามาอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบกันให้ถูกต้องตรงจุดนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะทำให้เพื่อนๆงงๆอยู่บ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่มีไอเดียอะไรดีๆ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกัน และถ้าเกิดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้กับไอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวไอแลนด์เองแล้วก็ทีมงานของ Money Hero หรือหากใครที่ไม่อยากจะพลาดข่าวสารอัปเดตจากทางช่องก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้เลยค่ะ คุณจะได้รับข่าวสารแจ้งเตือนจากทาง Money Hero ก่อนใคร ส่วนท่านไหนนะที่อยากจะสนับสนุนพวกเราทีมงาน Money Hero ค่ะ ด้านล่างคลิปนี้มีบัญชี Donate อยู่นะคะ ก็สามารถที่จะ Donate กันเข้ามาได้เลยค่ะ ส่วนใครที่อยากจะติดตามไอแลนด์เองนะคะ ก็มี Facebook Fanpage ชื่อว่าททิชาเทรดเดอร์ รวมไปถึงนะคะแฟนเพจเบอร์ดีเบอร์เทพด้วยนะสำหรับคนที่เป็นเทรดเดอร์สายมูแบบไอแลนด์เองค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะทุกท่านก็อย่าลืมลงทุนโดยใช้สตินะคะ หาข้อมูลก่อนการลงทุนอยู่เสมอค่ะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วย เพราะว่าในวันนี้นะคะในเรื่องของเชื้อโอไมครอนเนี่ยก็ยังระบาดอยู่รวมไปถึงเชื้อใหม่ก็จะเข้ามาด้วยนะคะ ค่อนข้างน่ากังวลเลยทีเดียวค่ะ อยากให้ทุกคนแข็งแรงปลอดภัยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ